ครับผมสวัสดีครับผมช่อง FTN ฟาร์มช่องของคนรักวัวของทุกท่านมาแล้วนะครับผม ไม่อยากตกกระแสราคาวัวขึ้นลง กดติดตามช่องของเราไว้ได้เลยนะครับช่องเราจะมีการอัปเดตราคาวัวทุกๆสัปดาห์นะครับผม วันนี้ผมก็อยู่ตลาดนัดโคกระบืออำเภอศรีขอจังหวัดสุรินทร์นะครับผม วันนี้ก็คึกคัก เช่นเคยนะครับ ครับผม วัวเต็มสนามนะครับวันนี้
ว่างไงล่ะตัง
ราคาจะเป็นอย่างไรฝากกดติดตามด้วยนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ นี่ สวัสดีครับคุณแม่ <laughs> เอาตัวไหนมาบ้างครับเนี่ย
สาม
ตัวนี้นะ
จ้ะ
ตัวนี้เท่าไหร่ครับ ครับ
20,000
20,000ถ้วน
จ้ะ
20,000ถ้วนนะครับผมตัวนี้ ความสูง125ได้อยู่แล้วครับเนาะ
จ้ะ
ตัวนี้ด้วยป่ะครับ
นู่นสาม
อ๋อตัวนู้น
ตัวแดงกับตัวขาว
ตัวขาวตัวเมีย
จ้ะ
ตัวเมียเท่าไหร่ครับ
ตัวเมีย23,000
ตัวเมีย23,000วัวสาวป่ะครับ
แม่สาว
แม่สาว ตัวเมียนะครับผมนี่ ความสูงท้ายประมาณ120นะครับ แม่สาว นี่ครับ ราคามินินะครับผมนี่ แม่สาวน้อย ตัวแดงนี่เท่าไหร่ครับ20,000เท่าไหร่นะ
5,000
25,000
จ้ะ
อ๋อ ตัวนี้ตัวใหญ่นะครับผมนี่25,000ซื้อเอาไปคุณได้นะครับผมนี่ ตัวผู้นะครับผม ความสูงท้ายประมาณ125นะครับตัวนี้ นี่ ตัวเมียนั่นอายุประมาณเท่าไหร่แล้วครับตัวเมีย
ประมาณปี2 เดือนนี่แหละ
อ๋อก็เดี๋ยวก็ได้ผสมแล้วนะครับเนาะ
จ้ะ
นี่คุณแม่มาจากไหนครับ
อ๋อมาจาก สุรินทร์เรานี่แหละ
อยู่สุรินทร์นี่แหละเนาะครับเนาะ
จ้ะ
ฝากเบอร์โทรหนะครับผม
063
063
848
848
4146
4146
จ้ะ
ครับผม ราคาเป็นไงครับวันนี้
โอ้ราคาถูกมากให้ราคาถูกมาก
อ๋อวันนี้ให้ราคาถูกมาก ตัวนั้นเป็นไรแม่หนู
ฮะ
ไม่ใช่มดลูกออกบ่
ไม่แน่น่าจะใช่
ครับพ่อ
นะ
เห็นมดลูกออกไหม
น่าจะใช่หัวโล้นนะ
ไม่ใช่มันบวมเหรอ
ครับผม โอ้โหตัวนี้ น่าจะมดลูกออกนะครับผมนี่ แบบนี้ เย็บให้ดูเลยนะครับผม <laughs> ครับผมไปกันต่อครับ นี่ช่วงนี้ก็ นายฮ้อยก็ค้าขาย ออกเยอะแล้วนะครับผมวันนี้ออกมา ประมาณเกือบ7 โมงแล้วนะครับผมก็ค่อนข้างสายนะครับ คนยืนข้างๆหมดแล้วนะ เอาไปครับเท่าไหร่ครับนี่
เพลงเรา 20,000 กว่า
20,000 กว่าเท่าไหร่ครับนี่20,000 กว่า
27,000
27,000อ๋อ27,000นะครับตัวใหญ่นะครับผม นี่ ความสูงท้าย130ได้เนาะครับเนาะ นี่อายุประมาณกี่ปีแล้วครับตัวนี้
ปีกว่า
ปีกว่า เอาไปขุนได้นะครับผมนี่ โครงสร้างใหญ่นะครับผมตัวนี้ ซื้อเอาไปขุน มีกี่ตัวครับพ่อนี่
เอามาตัวเดียว
เหลือแค่นี้นะ พ่ออยู่ไหนครับนี่
อยู่ในนี่แหละแถวนี้แหละ
มีวัวตัวเมียที่บ้านไหม
ไม่มี
ไม่มีหรอ <laughs> ฝากเบอร์โทรนะครับพ่อ จำเบอร์โทรได้ไหมครับ จำไม่ได้เนาะครับเนาะ
จำไม่ได้แล้วโอ้สมองไม่ไหว
<laughs> สมองไม่ไหว <laughs> ครับผม
จำไม่ได้
<laughs> ผมครับ
มาหน่อย เดี๋ยวมีเกินเดียว นาโนนา
ไปกันต่อครับ นี่ คุณแม่เอาตัวไหนมาครับเนี่ย นี่บ่แม่ลูก แม่ลูกเท่าไหร่ครับนี่
32,000ครับ32,000
32,000ราคานี้ต่อรองได้ไหมครับราคานี้
ต่ออะไรอยู่ครับ
ต่อได้อย่างนั้น
ตัวแต่บ่ไร
นี่ต่อได้แต่ว่าหลาย นี่ครับผม ลูกเขาตัวเมียด้วยนะครับผมนี่
ลูกแม่ลูกแม่
ลูกตัวเมียนะครับ ให้ดูของดีนะครับผม ความสูงท้ายแม่เขาประมาณ125ได้นะครับเนาะ
อยู่ระหว่างนั้นแหละครับ
ประมาณนั้นนะครับเนาะ
ครับ
มีลูกมากี่ตัวแล้วครับตัวนี้
ลูกสามตัวนี้แหละครับ
3ตัวนี้ แต่ให้ลูกสวยนะครับเนาะ
ให้ลูกดีกว่าน้ำนมมันดี
นี่ให้ลูกดีน้ำนมดี
น้ำนมมันดี
ครับผม
ราคากัน
ราคาก็ถูก
แต่ว่าคนซื้อยังซื้อถือว่านั่นนี่
<laughs> ครับผม <laughs> นี่ ลูกใหญ่กว่าแม่แน่นอน
ไง
<laughs> มีกี่ตัวครับนี่
นี่ซ้ำนี่แหละครับ
มีแค่นี้เนาะ ราคาดีไหมครับวันนี้
ว่าคือดอก
บ่คือวันนี้
เลี้ยวเบิ่งแล้วครับ
ครับผมฝากเบอร์โทรหน่อยครับผม
093 ครับ
093
248
248
2703
2703ครับผมครับนี่ ราคานี้น่าซื้อนะครับผมเอาเสื้อไปเลี้ยงนะครับนี่ ลูกน้อยกำลังน่ารักเลยครับผม โอเคครับผม
โซ่ตัวไหน
ตัวนี้32,000นะครับผม
32,000
32,000นี่32,000ผสมมันยังครับนี่
ผสมแล้ว
ผสมแล้วด้วยนี่ ทับตัวป่ะครับพ่อ
ทับตัว
ทับตัวมาได้กี่เดือนแล้วนี่
ได้2 เดือน
ได้2 เดือนนะครับนี่ ความสูงท้ายได้135อยู่นะครับน้องนี่
ได้เกินอีก
เกินอีก <laughs> วัวสาวเลยบ่นี่
วัวลูกตัวเดียว
ลูกตัวเดียว ครับผม มีกี่ตัวครับนี่
มี2 ตัว
ตัวน้อยนี่บ่ เท่าไหร่ครับนี่ตัวน้อยนี่
15,000
ตัวนี้15,000นะครับผม นี่ซื้อเอาไปคุณได้นะครับ15,000ความสูงน่าจะสัก120นะครับตัวนี้ ประมาณนั้นแหละครับเนาะ <laughs> อายุเขาประมาณกี่เดือนครับนี่
อายุประมาณ8 เดือน
ประมาณ8 เดือนนะครับเนาะ ครับผมคุณพ่อครับฝากเบอร์โทรนะครับ
ครับ061
061
092
092
9711
9711 วันนี้เขาเริ่มซื้อขายออกเกือบหมดแล้วมั้งนี่
ครับ ครับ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 
<laughs> เห็นอยู่ข้างนอกเต็มเลย <laughs> ครับผมขอบคุณครับ ไปกันต่อครับ ขายแล้วมั้งนี่ ขายแล้วป่ะครับ
บอครับ
เท่าไหร่ครับนี่
ของ20,000
20,000เท่าไหร่ครับ
13,000
23,000ตัวนี้23,000นะครับผมตัวใหญ่นะครับนี่ ความสูงน่าจะได้สัก125นะครับ ตัวนี้23,000นะครับผม คุณพ่อครับตัวนี้ล่ะ ตัวใหญ่นี่ล่ะ
ตัวนี้5,000
25,000 25,000นะครับผมตัวนี้ 25,000ครับ
ขายไม่ได้ยังขายไม่ได้
ยังขายไม่ได้ใช่ไหม เอามากี่ตัวครับนี่
มา6-7 ตัวนี่แหละ
ขายเหลือแค่นี้ป่ะครับ
ครับ
<laughs> ไปกันต่อครับ
ข้างยางแน่
ต่างยัง <laughs> เท่าไหร่ครับพ่อตัวนี้
285ครับ
28,500ตัวใหญ่นะครับผมตัวนี้ นี่เอาไปขุน โครงสร้างใหญ่นะครับเนาะ อายุเขาประมาณ ปีกว่าปีเท่าไหร่แล้วนี่
เกือบ2 ปีแล้ว
72 ปีแล้ว นี่ครับผม
โอเคแล้ว
โอแก่แล้ว <laughs> เอามากี่ตัวครับพ่อเนี่ย
6 ตัวขาย2 ตัวยัง4
เรือตัวไหนบ้างครับ ตัวนี้เหรอเท่าไหร่ครับนี่
ให้3,000กับ3,500
3,500นี่เท่าไหร่
หมื่น
13,500 13,500นะครับตัวนี้ ตัวนี้ด้วยป่ะครับ ตัวนี้เท่าไหร่ครับนี่ เหมือนกันราคาเท่ากัน นี่ครับผม ตัวผู้นะครับผมตัวนี้ ความสูงท้ายน่าจะได้สัก110นะครับนี่
8,500โอ้ เอาอะไรดิเลย
<laughs>
ซื้อมาเยอะแล้ว
ตัวนี้ด้วยป่ะครับนี่
ไม่ใช่หนึ่งตัวดำ
ตัวดำเท่าไหร่ตัวดำ
ตาม6,500 16,500ตัวดำ
16,500ส่วนตัวดำนี่16,500นะครับนี่ตัวดำ ความสูงท้ายน่าจะได้สัก120ครับผม เขามาจากไหนครับนี่
นะ
มาจากไหนครับ
5,000ครับ
ฝากเบอร์โทรนะครับผม
061
061
047
อะไรนะ
061 047
047
วันนี้2151
2151 061 047 2151 ครับผมครับ
ครับ ลง
ว่า ตัวเดียวอ่ะ
ครับผมไปกันต่อครับ FC บอกว่าให้ดูเล่ให้นะครับผม ถ้าเจอคนยืนอยู่ก็จะถามให้นะครับ โอ้ แม่นี่เท่าไหรครับนี่ แม่ใหญ่นี่เท่าไหรครับ
39,000ครับผม
39,000
ครับผม
โอ้งามนะครับเนาะตัวนี้
ครับงวดลูกแรกครับ
งอลูกแรกด้วย
ครับผม ลูกตัวถึก
แข้งขาดีป่ะครับ
แข้งขาดีครับประกันขาถอกขาถอนให้เรียบร้อยครับ
แข้งขาดี ท้องยังครับนี่หรือว่า
ยังครับมันขึ้นแล้วครับ
ขึ้นแล้วอ๋อแยกลูกมา
ขึ้นแล้ว แยกลูกก็มาครับมันขึ้นเมื่อวานประมาณ4
นี่ครับผม
โมงแรงครับ
ครับผม ตัวนี้ยาวมากครับ นี่วัวเล่นี่
39ครับ
ใครชอบสายเล่นะครับผม
ต่อรอง
39,000ต่อรองได้ นี่ดูท้ายครับ ความสูงเขาน่าจะได้สัก135ได้นะครับเนาะ
ครับ
นี่
137ครับวัดเรียบร้อย
วัดแล้ว137นี่ ครับผม
ว่าลูกแรกครับ
ตัวนี้ยาวมากครับตัวนี้ นี่ครับผม
นั่น
กำลังขึ้นนะครับเนาะ
ครับมันกำลังขึ้นมันขึ้นมอง4 โมงแรกเมื่อวานว่าจะเอาง่วงอยู่ในคอกครับก็เลยว่าให้เพิ่นไปเฮ็ดเอาถ้าเพิ่นผู้ใดมักแนวใดก็เพิ่นไปเฮ็ดเอาครับ
กำลังขึ้นครับผม นี่ อ๋อ ใครชอบแนวไหนอ่ะนี่รีบซื้อเอานะครับผม ไว้39
137กว่ายัน38
ไม่เปิดไว้39นะครับเนาะนี่
เปิดไว้ 39 ต่อรองได้ครับ
ต่อรองได้ไหมครับราคานี้ เอามากี่ตัวครับนี่
ตัวนี้เหรียญ2ครับไปส้มปล่อย3ครับ
นี่บอก
ครับ
ตัวนี้เท่าไหร่ครับนี่
ตัวนี้26,000ครับ
26,000
26,000
26,000นะครับผมตัวนี้
ต่อรองได้ครับ
ต่อรองได้เหมือนเดิม
ครับได้ทุกราคาครับ
<laughs> นี่สนใจเล่นะครับผมนี่
ครับ
เล่หัวโล้นนะครับโล้นธรรมชาติด้วยแหละ นี่ ฝากเบอร์โทรหน่อยครับ
06ครับ
06
500
500
94019
94019ครับผมครับนี่
จ๋าสำโรงทาบครับ
อยู่สำโรงทาบนะครับเนาะ นี่ ขอบคุณครับ ไปกันต่อครับ เหมือนจะเริ่มซื้อขายกันหมดแล้วนะครับผมตอนนี้แค่รอน่าจะยืน รอแค่ออกตลาดนะครับผม นี่ <laughs> เท่าไหร่ครับนี่
ไม่รู้เลยพี่ของใคร
ไม่รู้ อ๋อของเจ้านู้นข้างบนมาซื้อเหมือนกันเหรอครับนี่
ครับมาเดินดูดูหน่อย
อ๋อครับผมครับ เท่าไหร่ครับนี่ 22,000 22,000เองนะครับผมตัวนี้ ไม่แพงนะครับผม 22,000นะครับ ความสูงท้ายน่าจะได้สัก125นะครับผมตัวนี้ นี่ กำลังหาวัวเล่ไปเลี้ยงนะครับผมนี่22,000นะครับ เดี๋ยวเราไปดูราคาควายกันต่อครับนี่ อันนี้ควายเยอะนะครับผม พ่อเปิดไว้เท่าไหร่ครับนี่
40
40ถ้วน
44ขายแล้ว
ขายแล้วบ่
ขายแล้ว
อ๋อขายไปเท่าไหร่ครับเนี่ย
40
อ๋อขายไป39,000แม่ลูก39,000นะครับผมขายไปแล้วนะครับผมนี่ ลูกตัวเมียด้วยบ่ครับเนี่ยลูกตัวผู้นะครับเนาะ
ขายขาดทุนด้วยนี่
ขายขาดทุนมาครับ เนาะผมก็ว่าอยู่ทำไมมันถูกจังเลย คู่แม่ลูก39,000
มันราคาเปลี่ยนแล้ว
อ๋อ
ราคาเปลี่ยนคนก็เปลี่ยนไป
ครับผม <laughs> นี่ ปิดไปแล้วนะครับผม39,000คุณพ่อว่าขาดทุนนะครับผมวันนี้ <laughs> นี่ ขายแล้วครับนี่ <laughs> ขายไปเท่าไหร่ครับตัวนี้ครับนี่ ทั้งหมูเลย ทั้งหมดนี้เท่าไหร่ครับนี่90,000 96,000ครับผม 96,000นะครับผมเมื่อกี้35,000อ๋อพรากลูกไปแล้ว <laughs> อ๋อเพิ่งแยกลูกไปเมื่อกี้นะครับผมนี่ตัวนี้35,000นะครับ แม่แยกลูกนะครับผม ตัวใหญ่ครับตัวนี้ นี่ ลองไว้35,000ตัวใหญ่นะครับผม
ของผมก็มาซื้อเอา
มีลูกมากี่ตัวแล้วครับตัวนี้
สามตัว
มีลูกมา3ตัวแล้ว ที่ยืนยืนเนี่ยผมขายเกือบหมดแล้วนะผม <laughs> เห็นยืนยืนอยู่นี่ วันนี้มาสายนะครับ <laughs> นี่ ความสูงท้ายน่าจะได้สัก135ครับตัวนี้
134 35
ครับผม
กะประมาณ
ประมาณนะครับเนาะ
ครับ
นี่
34 35
เพิ่งแยกลูกไปเมื่อกี้แล้วหาลูกนะครับผมนี่ นู่นบอกลูกเขาบน
ไม่เอาไปขึ้นรถตรงไหนแล้ว
ลูกเขาปิดไว้เท่าไหร่ครับ
ลูกมัน20,000เศษ
อ๋อ20,000เศษ
ลูกตัวเมีย มันเล็กอยู่แต่มัน
ครับผมลูกตัวเมีย
สวยเนาะ
ครับผมพ่อครับฝากเบอร์โทรนะครับผม
เบอร์โทรผมก็จำบ่ได้
จำว่าได้บ่บ่เป็นยังครับ <laughs> ครับผม คลิปนี้ผมก็ขอจบคลิปประมาณเท่านี้นะผมขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมขอบคุณครับ